สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อบ่าวฝนเสาเดือนอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าจ้ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาจับอึ่งยางค่ะ อยู่ในป่ายางนะคะเนาะ บ่าวฝนก็เห็นหลายตัวแล้ว ไป ไปลุยนำกันเลยค่ะ แน่
สวัสดีครับผม
<laughs> ลืมบ่าวฝน ไปไปพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันค่ะ มา ตัวแรกพี่น้อง มา มื้อนี้เปลี่ยนแนวด้วยจ้ะ หาอึ่งก่อน นี่
หาแนวยาก
เอ้ย เขียดน้อยตัว มันโดดเซวเลยอ่ะนี่ อุ้ย นี่พี่น้อง หาแนวแสบก่อน น่า
นี่
อึ่งยางนะจ๊ะ
จับแล้วก็ย่างที่นี่
จับแล้วเพิ่นก็ย่างออก ไปค่ะ ไปลุ้นไปชมนำกันต่อพี่น้อง เห็นหลายอยู่ นี่พี่น้อง อีกตัวหนึ่ง ตาฮักจน <laughs> ส่ำเขียดอีโม่ล่ะ เพิ่นอยู่ในป่ายางเลยจ้ะ อึ่งยาง นั่น อีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง อยู่ข้างๆ กันแหละ สองสามตัวเป็นเฮียงกันอยู่ นี่ เบิ่งหน้าคักๆ เอา บ่าวฝนจับ
บ่ใหญ่ดอก
นี่พี่น้อง ตัวส่ำเขียดอีโม่นี่ กินลูกมันก่อนเขาวะ นี่พี่น้อง อยู่ใต้ใบตอง เอาบ่าวฝนมาจับเอาเด้อ ติดมือ ตัวงามขนาด
ติดมือเลยที่เพิ่น
ย่างออก นี่ เพิ่นอาจจะตัวบ่ใหญ่แต่ว่าก็ โอ้ แซ่บ เนื้อมันพลอย
ตัวไข่เต็มท้องไข่
นั่น
ไข่ไปเลย
พันแคะเนาะ <laughs> อึ่งปะ
ออกไม่ออก
อาจจะบ่ตัวใหญ่ ใหญ่
ไข่เต็มท้อง
นี่เนาะ เนี่ย มีแต่ตัวสีสันสวยงามเลย
มีแต่ไข่เต็มท้องเลยนี่
เอา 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 เสีย
มีแต่ไข่
นี่ หล่นเลย
พี่น้อง ไข่เต็มท้องเลย มีแต่ไข่เลยนี่ กินเข้าไป
ว่า ผู้หลายขนาด อึ่งจิ๋ว นี่ ของแซ่บของนัว จับเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้อง
บนนี้ลอง
มา ไม่ต้องนั่งหมานรัวๆจับรัวๆให้ใหญ่ มาพี่น้องก่อน นี่พี่น้อง มัดเลย
นี่
ขออีกตัว สองสามตัวเรียงกันเพิ่นเฝ้าอยู่ต้นใดต้นไผ่ต้นมันเลยเด้ ต้นหญ้า เอาเหนียงแบบก่อ นี่ค่ะ
นี่มีตัวไข่เลย
นี่ค่ะ
มับ
มับเลยโอ้โหตามต้นไม้ นี่ไอ้ตัวนึง นั่งหันหลังให้ก็บ่เห็นแล้วเนาะ นี่พี่น้องยางโก
นี่
นี่ ว้าจับเขาจับเขาเลย ไปพี่น้อง ลุ้นนำกันต่อค่ะ นี่ค่ะ แมงกับเขาดังเลยพี่น้อง พูดประฝนเห็นเรียงกันเลย ช่วงนี้ว่าท่าน
บ่แม่นพันธุ์ที่มันฮ้องเด้ เป็นพันธุ์น้อย
อันนี้คนละพันธุ์ สายพันธุ์น้อย สายพันธุ์จิ๋ว
ย่างเลย ย่าง
เริ่มจิ๋ว เอาบ่ฝนจับ
นี่ อู้ หลายคัก
โอ้ย หลุดมือ หลุดมือ
มือบ่เป็นไข่ดอกเพิ่น คิดถึงแล้ว
จับม่วนก็สีหมูอยู่พี่น้อง มันก็แซ่บนำ นี่ แต่ก็ติดมือเนาะ
ทุกอย่าง
มีแนวติดมือให้อะ
เอา
หลีดิ นี่พี่น้อง น่ะ
ตัวใหญ่
นี่ มื่นมื่นมื่นถุงมือก็บ่ได้เอามา ลืม ลืม เป็นตก เอ้ย เนี่ย โอ้ โอ้ โอ้
นี่ จับม่วนคัก
จับอยู่
อืม
มืนมืน สองตัวเลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเลาะกัน โอ้ยโอ้ยโดด นี่จ้ะ แม่งเขา นี่จ้า สีสันน่ารัก ตัวก็น่ารัก จิ๋ว นี่ เอาเลย ตัวนี้
ดี
อึ่งจิ๋ว โอ้ย เหนื่อยใส่กล่อง
เดี๋ยวขอโทษครับ
อือหือ เฮ็ดป่อง
มีไข่ด้วย
เอ้า โดด
มีไข่ด้วยนี่ ไข่เต็มท้องเลยนี่นะ ไข่มัน ไข่เต็มท้อง
นี่เนาะ น่าฮักจุน นี่นี่ บ่แม่นบ่นั่นดิ ขี้โม่บ่
เป็นขาวๆ ขี้โม่
อิหยังนี่เด้อ อึ่งอันเด้อ อึ่ง มันอยู่ในใบตองนะ เฮาบ่เห็น นี่พี่น้อง อ๋อ แล่นนำก้นให้จับอยู่ ไหน เบิ่งไง เป็นหลายปานใด คราวเดียวหนึ่ง นู่นพี่น้อง
คราวเดียว
นี่ ของแซ่บ นี่เห็นไหมพี่น้อง ย่างลงไปลงมาก็โดดขึ้นโดดลง โพดโพด โพดโพด คือกระโดดใกล้
ขาสั่นโดดใกล้
ขาสั่น นี่พี่น้อง
ใหญ่ แม่พันธุ์
แม่พันธุ์เนาะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อุ้ย แม่พันธุ์เลยดิ
โอ้ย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 
โอ้ย ไข่เต็มท้องเลยนี่
นั่น นี่ตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้ก็แม่พันธุ์คือกันแหละ พันธุ์น้อย
พันธุ์น้อย แต่ไข่เต็มท้อง
<laughs> นี่พี่น้อง นี่จ้ะ
ใหญ่เลยบาดนี้ นี่ไข่เต็มท้องเลย
สปีดขึ้นเรื่อยละบาดนี้ มันมีตัวหนึ่ง ปลากี่หมูวะ นี่พี่น้อง ดีอยู่
หนีไปไหน
หลาย มันอยู่ในใบยางเนาะ เฮาย่างไปย่างมาก็กระโดดออกคือเก่าเลยพี่น้อง โดดนำก้นก็มี นี่ค่ะ อึ่งยาง อึ่งป่ายาง สายพันธุ์จิ๋ว หรือว่ามันเป็นอันนั้น มันเป็นแบบว่ารับแสงอะนะ ถืกแสงบ่แบตมันก็ซูบ มันก็ปรับเองมันมากบัดนี้ จั่งใดบ่
เดี๋ยวเห็นให้มันชัดก่อน
เนี่ย ชัดแล้วตัวนี้ นี่
นี่ตัวหนึ่ง
เพิ่นอยู่นำกันเด้อค่ะพี่น้อง สองตัวเฮียงกัน
โอ้ หลายครับ
ออกหลายขนาด ฮะ คุณเด็ก คุณเด็ก
ตัวใหญ่
ก็จับเอาเลย เอา จับ
นี่
โอ้ สองตัวพี่น้อง ไหน ตัวนี้ก่อน นี่จ้ะ
หลายจนบ่ฮู้ทางสิย่างเลย
โอ้ ทางสิเอาอะ โอ้ ทางสิย่าง
จักสิเอาตัวใดก่อน
หลายพี่น้อง คลิปแรกแล้วค่ะนี่ คลิปจับอึ่ง คลิปแรก คลิปแรก คลิปแรกของเฮา เอาไป โอ้ ลายงามเนาะ โอ้ ไป โอ้ จับแข่งกัน จับรัวๆ ไปเลย อึ่งจิ๋ว อ้าว เห็ดอะไรออกด้วยนี่ เห็ดปวกเหรอ อะไร ไม่ใช่ เห็ดขี้ควาย
เห็ดขี้ควาย
ขี้ควาย คุณนายคุณบ่แม่นบอกคุณหลับตามับเลย <laughs> นี่เนาะ นี่ตัวที่หนึ่ง เห็นข้างๆ กันเลยจ้ะ นี่สอง
สอง
ว้า
สาม
คุณกดซูมเนี่ย คุณโอ้ โทรศัพท์มันก็ได้ นี่ตัวที่สามพี่น้อง
โอ้ หลายแฮง
เนี่ย เอาจับเลยจ้ะ โอ้ หลายขนาด
มันออกแล้วนะครับ
มันอยู่ใต้ใบยางเนาะจ้ะ เขาย่างลงไปลงมาจะมองเก่าๆ ก็เห็น นี่ค่ะ
จับแจ๋ว ไปตัวหนึ่งว่ะ
มาเดี๋ยวมันหลบอยู่เลย
นี่
ฮะ มาชมกันต่อค่ะพี่น้อง จับมับ
ไข่เต็มท้อง
เต็มท้อง จิ๋วแต่เจียว นี่ไง นี่ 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 ลายงามแฮง นี่ นี่ ลาย อ้าว นี่ ดีอยู่ ก็ให้อีกตัวหนึ่งอ่ะ อยู่ข้างๆ กันนะคะ จับรัวๆ ไปเลยวันนี้ อึ่งจิ๋วนะคะ
อึ่งยาง
อึ่งยางจิ๋ว
มันอึ่งอ่างเด้อ อึ่งยาง
อ๋อ อึ่งยาง อันนั้นเห็ดหยังออกนั่น แม่นไปเห็น นี่ค่ะ นี่ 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 ไอ้ <laughs> นี่
มันออกมาเลย
เออ
เปื้อนดิน
เปื้อนดิน
มันเป็นห้อยเป็นรู
เห็นตัวหนึ่ง เห็นสอง เห็นสามเลยพี่น้อง
มันจะเป็นกลุ่ม
นี่เป็นกลุ่มของเขา
นี่ หากินบ่แพ้ กินบ่แพ้เลย
นี่จ้ะ
มาไปแล้วก็
เห็นหนึ่งต้องเห็นสอง
มีเป็นหมู่เป็นกลุ่มเลย โอ้โห
นี่ โอ้ สีสวยงามแฮง นี่จ้า เอาจับเลยจ้ะ
ไข่เต็มท้องเลย อ้วนตุลุเลย
เบิ่งมือ เบิ่งมือ <laughs> เบิ่งมือเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสรุปเบิ่งมือเบาฝน เบิ่งมือไอ้ฝนเด้อ ขนาดเลย นี่ค่ะ จับเลย มือ
จับง่ายแล้วมัน มือเริ่มเหนียว
<laughs> ให้ฝ่ามือ <laughs> ลงมือไอ้ฝน หยะอยู่ มันเหมือกเนาะค่ะพี่น้อง คือย่างมันจะเป็นเหมือก อึ่งยางหน่อย โอ้ย เบิ่งดูละนี่ ตัวเอ็ดเป็ดอยู่พี่น้อง เอ็ดเอ็ดเป็ดอยู่เบิ่ง ให้ตัวนี้ ให้ โอ้ เนี่ย ตัวเนี้ยมันสุดยอดเลยนี่ ตัวนี้พี่น้อง นี่นะ ขาวจั๊วะจั๊วะเลย
อุ้ย ตัวใหญ่
แม่พันธุ์ แม่พันธุ์
ไข่
นี่ใส่ใหญ่พี่น้อง
กำลังออกจากหนีมาเลยนี่ ดินเต็มตัว
ดิน เอาจับเลยจ้ะ
อืม
นี่พันหน่อยพันใหญ่เนาะโอ้ อื่นก็ได้
อืม
อืม ดูจ้ะ
อืม อืม
งานโอ้บ่งคนอยู่ที่นี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย
อืม อืม
เอาไว้ออกอ่ะ
มันเลี้ยงไง
นี่มันออกจากง่ายนี่คนอยู่นี่
อืม
โอ้โห
อุ้ยไข่พี่น้องไข่เต็มท้อง
นั่นนั่นนั่น
ไข่
งาน เดี๋ยวพี่น้องบ่สู้ นี่สองตัวเฮียงกันเลยจ้ะมีตัวหนึ่ง
อืม
มาบมีตัวหนึ่งค่ะ
อืม
นี่
ดู
หลายขนาดอึ่งนะ จับเลยจ้า จับรัวๆไปเลย พูดพูด นี่จ้า
อืมมีไข่มีไข่เต็มท้องเลย
อย่างงาม อ่าจ้ะ
อืม
เอาไว้เนี่ย แมงกินูนมีอยู่
หลังเจ้าโค
อึ่งซุปเปอร์อึ่ง เอา นี่พี่น้อง
อุ้ยหลายคักเลย
หวานรัวๆวันนี้อึ่งยาง เขียดหน่อยกระโดดดองแดงดองแดงเสียวหลุด อยู่
ปั๊บ
อืม
อืมนางเฮ็ดโค
เอา
อ๋อ ขาสั่นขาสั่น
เดี๋ยวไปหอดใจกับข้าฉันนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะพี่น้อง มีตัวหนึ่งกับนี่ตัวสอง นี่
นี่ มันตัวไข่ด้วยวะวัดบุก
ตัวนี้นี่ ตัวหน่อยแต่กับไข่เลยพี่น้อง
เป็นของ
เป็นพันหน่อยเลยจ้ะ อ้าวจับจ้ะ
นี่ห่วย
เอาเอา หมดมือมือแล้วมือหนาแล้วมือเริ่ม
เขาเลื่อนมาจับของแปลก เขาจับเขียดจับกบคนจับอึ่ง
แหวกแนวนี่พี่น้องผลงานของเรา อึ่งล้วนๆเด้อจ้ะมื้อนี้อึ่งย่าง อึ่งอยู่ในป่าย่างเด้อพี่น้อง ตัวใหญ่แน่ตัวน้อยแน่
ตัวไข่เลยเด้
มีแต่แม่ไข่ไข่คนน้อยมีแต่แม่ไข่ นี่ หลายค่ะพี่น้อง
ยังหลาย
เต็มเลยอึ่ง อยู่ในป่าย่าง
นี่
ค่ะวันนี้ก็ เฮาสองคนก็
ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ
ขอตัวกลับบ้านเด้อจ้ะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีสานบ้านนาพาลุยเด้อครับ กดติดตามนำแน่ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ อู้ หมานรัวๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้ ต้มแซ่บ